ครับเราก็จะมาดูตัวกระเบื้องนะครับที่เราเตรียมไว้ที่จะปูนะครับโดยปกติกระเบื้องที่เป็นไซส์นี้นะครับก็จะมีความหนาอยู่แล้วนะครับเมื่อมันทั้งหนามันทั้งหนักและมันก็ทั้งใหญ่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ละเลยไม่ได้เลยคือปูนกาว สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้าน 2 ชั้นนะครับหลังใหญ่นะครับ350 ตารางเมตรนะครับไม่รวมโรงรถนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวบ้านเนี่ยครับก็เริ่มงานกระเบื้องเนี่ยไปได้เยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระเบื้องห้องน้ำนะครับก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระเบื้องพื้นชั้น 2 ก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เนี่ยตอนนี้กำลังไล่ลงมาสู่ก็คือกระเบื้องผนังครัวกับกระเบื้องพื้นนะครับพอดีหลังนี้เลือกใช้เป็นหินแกรนิตนะครับหินแกรนิตมาปูพื้นนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้มีไฮไลท์ส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยที่อยากให้ได้ชมได้ดูกันนะครับก็คือการปูกระเบื้องแกรนิโตแผ่นใหญ่นะครับโดยปกติเนี่ยเรารู้จักแต่กระเบื้องแกรนิโตนะครับขนาดมาตรฐานอยู่ที่ไซส์60 เซนติเมตรคูณ60 เซนติเมตรแต่ตัวนี้นะครับเป็นไซส์กว้าง 60 เซนติเมตรคูณยาว 120 เซนติเมตรนะครับก็คือใหญ่เป็น 2 เท่าของกระเบื้องแกรนิโตปกติดังนั้นเนี่ย เมื่อมันใหญ่กว่าเป็น 2 เท่านะครับการปูก็จะมีความยากลำบากอยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีสิ่งข้อควรระวังอะไรต่างๆที่จะต้องคอยระวังเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ครับเราก็จะมาดูตัวกระเบื้องนะครับที่เราเตรียมไว้ที่จะปูนะครับตัวนี้นะครับก็คือกระเบื้องแกรนิโตนะครับที่มีลายลักษณะเหมือนลายหินอ่อนนะครับสีน้ำเงินเข้มโดยปกติกระเบื้องที่เป็นไซส์นี้นะครับก็จะมีความหนาอยู่แล้วนะครับนี่ดูอันนี้ผมเอาเศษมาครับเพราะตัวกระเบื้องเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะครับ จะมีความหนานะครับหนาแล้วก็หนักนะครับหนัก สิ่งที่สำคัญที่ตามมาอีกข้อหนึ่งก็คือ แพงนะครับหนาหนักใหญ่แล้วก็แพงนะครับ ราคาก็จะสูงตามไปด้วยตกต่อแผ่นหนึ่งก็หลายร้อยบาทนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อมันทั้งหนามันทั้งหนักแล้วมันก็ทั้งใหญ่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ละเลยไม่ได้เลยคือปูนกาวนะครับที่ต้องมายึดเกาะยึดเหนี่ยวให้มันแน่นนะครับเพราะว่าตัวกระเบื้องเนี่ยมีทั้งน้ำหนักมีทั้งความหนาและมีความใหญ่ดังนั้นเนี่ยการปูกระเบื้องไซส์พิเศษแบบนี้จะต้องใช้ปูนกาวที่มีพลังยึดเกาะที่เหนียวแน่นโดยตัวนี้ที่ผมใช้นะก็จะเป็นจิงโจ้เขียวนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาระบุชัดเจนว่าติดกระเบื้องแผ่นใหญ่ได้นะครับที่มีขนาดใหญ่สูงสุดได้ถึง90 เซนติเมตรคูณ90 เซนติเมตรนะครับ1แผ่นเนี่ยเมื่อเราปูไปเนี่ยก็คือได้ขนาดถึง 0.81 ตารางเมตรนะครับปูตุ้มลงไปนะครับได้ขนาด 0.81 ตารางเมตรนะครับซึ่งถือว่าใหญ่มากดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอาไปปูพื้นหรือผนังเนี่ยจะต้องใช้ปูนกาวที่มีแรงยึดเหนี่ยวยึดเกาะที่สูงนะครับเพราะว่ายิ่งถ้าเป็นผนังเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดหล่นลงมาได้ดังนั้นเนี่ยปูนกาวเนี่ยก็จะต้อง ระบุชัดเจนว่าเป็นปูนกาวที่ปูได้ทั้งกระเบื้องแกรนิโต้ที่เป็นขนาดใหญ่พิเศษแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยปูนกาวตัวไหนที่กล้าเคลมว่าของตัวเองเนี่ยปูได้ถึงแผ่นขนาด 90 คูณ 90 ซึ่งเป็นกระเบื้องไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะต้องใช้งานได้สมจริงด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันดูว่ามันจะปูได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับใช้งานแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงครับผม
สำหรับในมุมเจ้าของบ้านคือ ได้ยินมาบ่อยเรื่องปูกระเบื้อง ตกลงมันใช้ปูนอะไรในการปูกันแน่ บางครั้งก็ได้ยินว่าปูนกาว บางครั้งก็ได้ยินว่าปูนเขียวใช่ป่ะอ่ะให้ความรู้หน่อย
โอเคก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปูนนะครับหรือซีเมนต์เนี่ยที่ใช้สำหรับบ้านโดยปกติก็จะมีอยู่ 3 ประเภทหลักๆ ประเภทแรกนะครับก็คือเป็นปูนโครงสร้างใช้สำหรับในเรื่องของงานโครงสร้างนะครับงานหล่อคอนกรีตผสมหินผสมทรายนะครับหล่อโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับประเภทที่2นะครับก็คือเป็นปูนเขียวหรือปูนก่อปูนฉาบปูนเทนะครับใช้สำหรับงานก่อนะครับผสมทรายหยาบแล้วก่อใช้ผสมทรายละเอียดแล้วฉาบใช้ผสมหินผสมทรายแล้วเทผับพื้นท็อปปิ้งก่อนปูกระเบื้องเนี่ยก็ทำได้นะครับทีนี้เนี่ยปูนประเภทสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นปูนที่นิยมใช้ขึ้นมาหลายปีแล้วแต่เมื่อก่อนสมัยอดีตเนี่ยมันยังไม่มีนะครับมันจะมีแต่ปูนเขียวซึ่งช่างเนี่ยก็จะใช้กระเบื้องเซรามิกนะครับแช่น้ำก่อนนะครับข้ามคืนแล้วเอาขึ้นมานะครับปูด้วยปูนเขียวนะครับดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องเอากระเบื้องไปแช่น้ำนะครับแล้วใช้ปูนเขียวในการปูแต่ปัจจุบันเนี่ยมีปูนกาวนะครับมาช่วยนะครับในการยึดเกาะกระเบื้องดังนั้นเนี่ยช่างจึงสามารถที่จะใช้ปูนกาวเนี่ยปูกระเบื้องได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยยิ่งปัจจุบันน่ะยิ่งมีกระเบื้องแผ่นใหญ่มากขึ้นการใช้ปูนกาวที่มีแรงยึดเกาะแรงยึดเหนี่ยวสูงเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นครับผมทีนี้เนี่ยการปูกระเบื้องแผ่นเล็กนะครับเราก็จะใช้ปูนกาวทั่วๆไปในการปูได้แต่การปูกระเบื้องแผ่นใหญ่เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ปูนกาวที่เป็นสูตรพิเศษนะครับที่มีแรงยึดเหนี่ยวเยอะปูนกาวเนี่ยส่วนสำคัญเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ต้องมีอัตราการแห้งตัวเนี่ยที่พอเหมาะเพราะถ้าแห้งเร็วเกินไปเนี่ยกระเบื้องจมจัดกระเบื้องไม่ทันนะครับยิ่งแผ่นใหญ่ความเสียหายมันจะเยอะดังนั้นเนี่ยปูนกาวที่ดีเนี่ยควรจะมีอัตราการแห้งตัวที่เหมาะสมด้วยเช่นกันครับปกตินะครับการปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ไซส์พิเศษแบบนี้อย่าง 60 คูณเมตร20 หรือ 90 คูณ 90 ควรที่จะมีผู้ช่วยนะครับเนื่องจากตัวกระเบื้องเนี่ยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับและมีแผ่นที่ค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเนี่ยการที่จะยกกระเบื้องขึ้นไปยังจุดที่เราจะติดตั้งเนี่ยจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วยในการยกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนติดตั้งนะครับ ครับเราก็จะเตรียมนะครับทีมงานก็เดี๋ยวจะเตรียมที่จะขึ้นกระเบื้องนะครับแผ่นใหญ่เป็นกระเบื้องที่จะปูผนังนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการปาดนะครับตัวปูนกาวนะครับจิงโจ้เขียวนะครับลงไปบนกระเบื้องแผ่นใหญ่แผ่นนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตเราก็จะเห็นนะครับตัวเนื้อนะฮะ จะมีความละเอียดนะครับแล้วก็เหนียวนะฮะเหนียวนะฮะ เหนียวใช่ครับ
เหนียวมันดียังไงอะเฮีย
เหนียวมันดีก็เหนียวก็คือเรื่องช่วยในเรื่องของการยึดเกาะนะครับ นะฮะปูตัวเนื้อเราปั่นด้วยเครื่องปั่นก่อนนะครับมันจะทำให้เหนียวมากขึ้นนะครับ ฮะ
งั้นไหนบอกคุณลักษณะคุณสมบัติที่ดีของปูนกาวหน่อยเฮีย
คุณลักษณะที่ดีของปูนกาวนะครับก็คือเนื้อต้องเนียนนะครับเนียนนะครับเนื้อต้องเนียนเหนียวนะครับปาดง่ายนะครับปาดง่ายนะครับแล้วก็จะมีการยึดเกาะที่ดีนะครับเมื่อมันเหนียวเนื้อเนียนเนี่ยก็จะยึดเกาะดีนะครับเพราะว่าตัวกระเบื้องเนี่ยมันจะต้องติดอยู่บนผนังบ้านเราไปอีกนานนะครับหลายสิบปีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใช้ปูนกาวไม่ดีนะครับมันก็มีโอกาสที่จะหลุดนะครับเสียน้อยเสียยากนะครับเสียมากเสียง่ายนะครับ เมื่อปูนกาวเหนียวนะครับแล้วก็มีระยะเวลานะครับให้เราในการจัดกระเบื้องนะครับเพราะว่าถ้าปูนกาวแห้งเร็วเนี่ยจังหวะที่เราปาดแบบนี้มันจะเริ่มแห้งตัวแล้วแข็งนะครับเริ่มแห้งเริ่มแข็งแต่ถ้าเกิดว่ามีระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะมีเวลาให้เราจัดกระเบื้องได้นะครับ เราก็จะปาดให้เป็นร่องนะครับโดยใช้เกียงหวีแบบนี้นะครับ
ขอบเราต้องเว้นด้วยเหรอ
เพราะว่ากระเบื้องในโดยปกติเมื่อเรากดลงไปเนี่ยตัวปูนกาวเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะกระจายออกนะครับมันจะกระจายออกมาที่ขอบถ้าเราปาดปูนกาวเต็มเนี่ยเมื่อเรากดลงไปปูนกาวมันจะกระจายออกมาข้างนอกถ้าเกิดว่าเราเผื่อขอบเนี่ยมันก็จะมาเสมอพอดีกับขอบ
แล้วทำไมอันเนี้ยมันถึงเป็นเส้นๆเป็นร่องๆอ่ะ
ก็เราต้องใช้เกียงหวีเพื่อที่จะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการยึดเกาะ
อันนี้คือเกียงหวี
คือสำคัญเลยคือที่มันเป็นร่องอย่างเงี้ยเมื่อเรากดลงไปอ่ะปูนกาวมันก็จะกระจายเต็ม เนาะกระจายเต็มแต่ถ้าเกิดว่าเราปาดเรียบบางทีมันจะเกิดโพรงเปิดช่องอากาศอยู่ข้างใน นี่เราก็พร้อมที่จะขึ้นแผ่นนะครับ
ทีนี้ อันนี้เราก็ต้องมีผู้ช่วยด้วยเพราะว่า
แผ่นมีน้ำหนัก
แผ่นมีน้ำหนักนะคะ
และขนาดใหญ่นะครับ
តោះ តាមមកហើយឈរល្អ
มีเมียต้องเรียกเมียมาช่วยนะคะ
តោះទៅអីគេសិនឈរល្អតិច
ครับแล้วก็จะต้องใช้ไกด์นะครับ ในการดันกระเบื้องให้เป็นร่องเสมอกันนะครับ
ดูไหม
ตุ้ง
ฮะอยู่เลยไหมฮะเราแปะเข้าไปแล้วปูนกาวก็จะดูดเลยนะครับ
เออความรู้สึกเราก็นึกว่าแบบจะต้องมีคนจับไว้อยู่สักประมาณ 2-3 นาที
นั่นมา ครับแผ่นใหญ่ก็จะอย่างเงี้ยครับคือปูปึ้งเข้าไปก็ได้พื้นที่เลย
อืม
นะครับแผ่นเล็กก็จะช้าตรงที่ว่าต้องมาคอยปูทีละแผ่นนะครับ
อ่ะเป็นไงคะคุณพี่สุด
ครับ
ครับผม
สุดบอกหน่อยว่า ปูนตัวเนี้ยกับกระเบื้องแผ่นใหญ่อ่ะมันมีความแตกต่างไงกับที่เคยปูมา
คือง่ายๆเลยคือปูนนี้มันผมปูเคยปูมาปูนแบบปูนกาวธรรมดาแต่พอมาปูปูนนี้คือกาวแบบว่ายึดเกาะแบบเหนียวอะครับ
อ่า อ๋อ
ครับก็ปูนตัวนี้ใช้ดีครับสุดยอดเลยครับ
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นการต่องานจากเมื่อวานนะครับพอดีว่าตัวกระเบื้องมันไม่พอนะครับก็เลย ต้องไปเอากระเบื้องมาเพิ่มนะครับแล้วก็การต่องานนะก็จะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของการปูกระเบื้องเพราะว่ากระเบื้องเนี่ยมันไม่สามารถปูจบได้ในวันเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยใจความสำคัญของการเลือกใช้วัสดุในการปูนะครับเมื่อเราเลือกกระเบื้องแผ่นใหญ่แล้วเนี่ยต้องการให้บ้านมีความหรูหรานะครับสวยงามสิ่งที่จะต้องละเลยไม่ได้นั่นก็คือปูนกาวหรือกาวซีเมนต์นะครับจะต้องเลือกใช้ปูนกาวที่สามารถยึดเกาะกระเบื้องแผ่นใหญ่ได้ดีอย่างเช่นปูนกาวจิงโจ้เขียวนะครับที่เขาบอกว่าสามารถยึดเกาะกระเบื้องที่มีขนาดใหญ่ได้ถึง90 คูณ 90 เซนติเมตรดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้ปูนกาวที่มีคุณภาพมีเนื้อเหนียวนะครับยึดเกาะดีนะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการแห้งตัวที่พอดีมีระยะเวลาให้เราจัดกระเบื้องได้เนี่ยจึงเป็นอะไรที่เหมาะสมยิ่งเป็นกระเบื้องไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับหากพลาดแล้วเนี่ยการแก้ไขเนี่ยมันจะยากนะครับหากเป็นเจ้าของบ้านนะครับก็สามารถระบุยี่ห้อได้เลยว่าต้องการปูนกาวสูตรพิเศษนะครับที่ปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ได้ก็คือจิงโจ้เขียวนะครับถ้าได้รู้ราคาหรือเปรียบเทียบราคาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าในเรทราคาเดียวกันเนี่ยจิงโจ้สามารถปูได้แผ่นใหญ่กว่าดังนั้นเนี่ยใช้จิงโจ้เขียวเนี่ยครับปูกระเบื้องแผ่นใหญ่หรือแผ่นเล็กก็ปูได้นะครับคุ้มค่าแน่นอนครับ